สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำปลาดุกฟูผัดพริกขิงค่ะเพื่อนๆค่ะอ้าวทำไมเขาเรียกปลาดุกฟูผัดพริกขิง ขิงก็ไม่มีเลยตามในสูตรเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ พี่การก็หั่นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ หั่นแบบเฉียงๆนะคะเพื่อนๆ การก็จะหั่นถั่วฝักยาวไว้สัก ประมาณ1ถ้วยนะคะ ก็ประมาณสัก10ฝักได้มั้งคะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้ ต่อมานะคะก็เป็น ใบมะกรูดซอยค่ะ สัก10ใบนะคะ ตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ ต้องค่อยๆหั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ซอยใบมะกรูดเสร็จสับเรียบร้อย พี่การก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหั่นพริกจริงๆแล้วนะ สูตรนี้จะต้องใส่เป็นพริกแดง พริกอ่อนแดงนะคะ แต่พอดีพี่การไม่มีพริก มืดแล้ว พี่การก็ใช้เป็นพริกขี้หนูสีแดงนะคะ ก็จะหั่นยากนิดนึง เพราะเม็ดเขาเล็กนะคะ ได้แล้วค่ะ 2-3 เม็ด เครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้ละค่ะ ง่ายๆนะคะ แต่ไม่มีขิงค่ะ ปลาดุกฟูผัดพริกขิง ไม่มีขิง แปลกดีนะ สูตรนี้ พี่การก็มีปลาดุกฟูนะคะ ซื้อสำเร็จเขามาเลยค่ะ 3 ตัวเลยค่ะ ฟูแน่นอน ต่อไปนะคะ ก็เป็นพริกแกงคั่วค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกแกงคั่วแม่บุญมี ทำใหม่ๆทุกวันนะคะ ก็พริกแดงนะคะ ประมาณสัก 2-3 เม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดซอยค่ะ 10 ใบค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้ใส่น้ำตาลทรายเยอะหน่อยเพราะว่าไปตัดรสเผ็ด ถั่วฝักยาว 1 ถ้วยค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับจะทำปลาดุกฟูผัดพริกขิงของเราวันนี้ก็เสร็จครบ ขั้นตอนต่อไปพี่การก็ลวกถั่วฝักยาวก่อนนะคะ จะได้ผัดง่ายๆค่ะ พอถั่วฝักยาวเวลาลวกเสร็จสับเรียบร้อยพี่การก็จะต้องเอามาใส่ในน้ำเย็นนะคะ เขาจะได้สีเขียว เสร็จแล้วก็ตักนะคะ ใส่ในน้ำเย็นไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ พอผัด พริกแกงคั่วได้นะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่เยอะ อาจจะผัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันน้อย เดี๋ยวพี่กันก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อช่วยในการผัดค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ เวลาผัดเครื่องแกงอะค่ะ เขาจะได้ไม่ไหม้ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ช่วยในการผัดค่ะ จะได้ผัดง่ายๆ พอพริกแกงเขาสุกได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เราก็พยายามนะคะคลุกเคล้าใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้เขาสุกได้ที่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป อันนี้ให้เขาสุกก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ลองชิมดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ ใส่พริกแดงลงไปนะคะ ถ้ามีพริกอ่อนแดงก็ใส่พริกอ่อนแดงค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้เมื่อครู่ลงไป ตามด้วยปลาดุกฟูของเรานะคะ เต็มกระทะเลยเนี่ย 3 ตัว ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าพริกแกงนะคะ ให้เขาเข้ากับปลาดุกฟูค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนขั้นตอนนี้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเขาสุกหมดแล้ว ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้นะคะ แล้วก็ยียีนะคะ เครื่องพริกแกงให้เขา คลุกเคล้าให้ทั่ว ให้เขาเข้ากันค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดซอย กลิ่นก็เริ่มมาแล้วค่ะ มีหอมทะลุจอเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะมา เมนูรวดเร็ว อยู่ช้าไม่ได้ค่ะ อยู่ช้าเดี๋ยวไม่กรอบ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาดุกฟูผัดพริกขิงของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ